สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวง ตามราศีนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ในแต่ละราศีนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เริ่มจากคนราศีเมษค่ะ คนราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ แปดดาบค่ะ ใบที่สามค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ใบที่สี่ค่ะ เลิฟเวอร์ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ให้การเปลี่ยนแปลงค่ะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ความรักที่เข้ามาเกี่ยวพันของคุณนะคะ จะเข้ามาในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักของครอบครัว ความรักของคู่รัก หรือว่าความรักของเพื่อนร่วมงานนะคะ จะมีหลากหลายเข้ามาให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ หรือว่าต้องแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ การเงินของคุณก็ดีนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นการเงินที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ บางคนอาจมีโชคนะคะ ใน เดือนนี้ได้ค่ะ ความรักของคุณนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่รักก็จะช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะ บางคนมีโชคกับคู่ด้วยนะคะ อาจจะมีการ ถูกรางวัลหรือว่าอาจจะได้โชคดีอะไรบางอย่างที่ได้มาจากคู่ของคุณค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็จะได้พบเจอเจอคู่รักในช่วงเวลานี้ได้ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ทำให้มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและดีมากๆในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีเมษทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ